ดีค่ะทุกคนเห็นเราไหม วันนี้จะไม่เห็นหน้าเรานะเพราะว่าเราจะมารีวิวของเล่นกระดาษทำเองของเรานะ นี่คือกล่องนะ วันนี้จะไม่ได้รีวิวกล่องสุ่มนะใครอยากดูกล่องสุ่มก็บอกมานะ นี่ ของข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่จะมีของเล่นกระดาษมากมาย เราไปดูกันอย่างแรกก่อนนะทุกคน และเราก็จะเอากล่องรองเท้ามาใส่ ขอเคลียร์ที่แป๊บนึงนะทุกคน ปึ๊บ โอเค เราจะวางแล้วนะ อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกอยากเห็นอย่างอื่นก็บอกได้เลยนะ อันนี้คือเรียมฝีปากนะทุกคน ปึ๊บ มันคู่กับเจ้าสิ่งนี้ <laughs> ถ้าไม่รู้ไปดูกัน อย่างแรกก็คือต้องเปิดฝาออกมาก่อน ทำการเปิดฝา ใช้นิ้วโป้ง ใช้ได้แค่มือเดียวเพราะต้องถ่ายกล้องนะมีเปิดออกมาแล้ว อันนี้จะเป็นพวกอะไรต่างๆ เริ่มแรก องุ่นนะเราก็จะกินองุ่น กินองุ่น กินองุ่น กินองุ่นนะ อย่างต่อไป กินสับปะรด กินสับปะปะ ปะรด กินสับปะรด จะไม่ขนาดไหนนะทุกคน กินแตงโม นี่แตงโม แตงโม กินแตงโม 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 อ่ะ ได้ เราได้แล้วหนึ่งอัน แล้วก็จะไปเฉลยนะ เพราะว่านี้จะรีวิวหลายอันหน่อย ใครอยากให้ดูแบบเป็นคลิปของอย่างนึงไปอย่างนึงเลยก็บอกได้เลยนะ ฮึบ อ่ะ
ช่องไหนท็อปนิวอะ
ปิดฝา อุ๊ย ขอโทษนะทุกคน ฝาปิดอุ๊ย
ไม้ทองไม้ทองพอไปจ่อปากมันมันมองหน้าคือรักเลยรัก
ขอโทษนะ อย่างต่อไป ก็ จะเป็น นี่ ร้านขาย ขอโทษนะคะ มันไม่เกี่ยว ร้านขายดอกไม้แต่วันนี้จะรีวิวแค่สองอันก่อนนะทุกคน เพราะว่า มันมีเยอะมากๆเลย แล้ว มีใครดีใจไหมว่าจะเปิดเทอมกันแล้วนะทุกคน นี่ก็จะมี นี่มีประตูเก้าอี้ มีนี่ ก็จะมีดอกไม้ <laughs> อันนี้เขาต้องใช้ความเร็วหน่อยนะก็จะมีไฟมีกล้องวงจรปิด จบแล้ว นี่ จะเขียนชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษก็จะมาปิดมาดูข้างหน้ากันนะก็จะมีดอกไม้เพื่อร้านดอกไม้ก็ต้องตกแต่งไปด้วยดอกไม้ใช่ไหมทุกคนในร้านขายดอกไม้ก็จะมี นี่ด้วย เราจะรีวิวแค่สองอันก่อนนะทุกคนเจอกันจ้าเจอกันคลิปใหม่นะบ๊ายบาย